สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำบุญไหว้พระที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ วัดอรุณเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยา แต่เดิมมีชื่อว่าวัดมะกอก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รัชกาลที่สองได้พระราชทานชื่อใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม ต่อมาสมัยรัชกาลที่สี่ได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดอรุณราชวราราม ดังที่เราเรียกกันในปัจจุบัน มาไหว้พระที่วัดอรุณแล้ว แวะมาดื่มเครื่องดื่ม กินอาหารว่างได้ที่ร้านกาแฟวัดแจ้งนะคะ อาหารและเครื่องดื่มราคาไม่แพง ร้านนี้อยู่ภายในวัดเลย ภายในวัดอรุณร่มรื่นมาก ที่วัดอรุณจะมีรูปปั้นยักษ์นะคะ ที่เราเรียกกันว่ายักษ์วัดแจ้ง ยักษ์ทศกัณฐ์สีเขียว และยักษ์สหัสเดชะสีขาวค่ะ ตรงนี้คือลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สอง วัดอรุณเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีจุดลงเรือไหว้พระนะคะ สามารถลงเรือได้ที่วัดอรุณไปไหว้พระวัดต่างๆได้ ตรงนี้เป็นโซนขายของที่ระลึกค่ะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์น้อยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็จะมีพระแท่นไม้สักทองอยู่นะคะ จะมีประชาชนมาลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีค่ะ พระปรางวัดอรุณนะคะ จะมีพระปรางใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง และพระปรางองค์เล็กตั้งอยู่ในสี่ทิศ องค์พระปรางจะประดับด้วยกระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์ เน้นเป็นลายดอกไม้ใบไม้ และตกแต่งด้วยกินนรกินรียักษ์เทวดาพระยาครุฑ หากว่าเราล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมองมาที่พระปรางวัดอรุณเนี่ยจะงดงามมากๆเลย ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ วัดอรุณตั้งอยู่ที่ถนนวังเดิม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร การเดินทางมาวัดอรุณสามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถและทางเรือ ภาพที่เก็บมาเป็นเพียงบางส่วนของวัดอรุณเท่านั้นนะคะ เชิญชวนท่านผู้ชมมาทำบุญไหว้พระ และชมสถาปัตยกรรมอันประเมินค่าไม่ได้ ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ